สวัสดีค่ะ พบกับช่องธีร์แดนอีสานนะคะ กับแม่น้องธีร์หรือแม่ดี้ค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จริงให้ฟังในเรื่องของการแชร์ การแชร์เนี่ยก็คือสำหรับมือใหม่เน้นย้ำมือใหม่นะคะแม่ดี้เป็นห่วงมากเลยค่ะในเรื่องของการแชร์ อยากทำความเข้าใจในเรื่องของการแชร์ แชร์ทั้งหมดมีอยู่สองแบบแม่ดี้จะอธิบายและแบ่งให้ชัดๆเลยนะ แบบที่หนึ่งก็คือแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับตัวเราเอง แชร์ที่สองก็คือเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับเจ้าของช่องหรือเจ้าของคลิปหรือคนอื่นนั่นแหละ คือเวลาที่เราเข้าไปดูคลิปนะ เราก็จะมีการแชร์ โดยทั่วไปแล้วจะเข้าใจว่าการแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับตัวเราเอง ไม่ว่าจะแชร์อะไรก็แล้วแต่เปิดให้กับตัวเราเอง ไม่ได้จะบอกว่า no มันไม่ใช่ มาเข้าเรื่องค่ะ การแชร์มีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับตัวเราเอง มันก็มาจากการที่เราไปโพสต์คลิปสั้น คลิปยาว โพสต์ภาพนิ่ง โพสต์ข้อความ หรือทุกโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกว่าโพสต์ที่ช่องเราค่ะ แล้วแชร์ส่งขึ้นไปที่สตอรี่ และคลิปที่เราต้องการที่จะดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็คือคลิปที่เคยโพสต์ไปแล้ว แล้วต้องการดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แชร์ขึ้นมา ให้มันอยู่บนสุดแชร์ไปที่หน้าเพจ แล้วก็แชร์ไปที่สตอรี่ นั่นก็เรียกว่าเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับตัวเอง แล้วก็เพิ่มยอดวิวด้วย คนที่มาทีหลังเขาก็จะได้มองเห็น อันนั้นน่ะคือการแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นสำหรับตัวเองที่ถูกต้องนะ อีกช่องทางหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งก็คือกรณีที่เราไปดูคลิปเพื่อน ไปดูคลิปช่องคนอื่น ไปดูให้จบจะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือกดติดตาม หรือกดแชร์ แล้วหลายๆคลิปที่เราเจอสำหรับคนที่มาใหม่เน้นย้ำนะ เราไปเจอคำว่าเราจะต้องไปดูให้ครบทุกขั้นตอนดูให้จบ มีทั้งกดไลค์ มีทั้งกดคอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ทุกคลิป กดแชร์ทุกคลิปไม่ใช่นะ แชร์ออกไปก็ไปลบหน้าเพจตัวเองเปล่าๆ หน้าเฟซเปล่าๆ ฉะนั้นแล้วแชร์เพื่อการสนับสนุนคนที่รู้จักกันหรือเป็นเพื่อนกัน เขาแชร์เราเราแชร์เขาอันนี้ได้นานๆทีหรือวันละครั้ง วันละคลิปก็ยังได้ ถือไม่น่าเกลียด แต่ถ้าจะไปแชร์ทุกคลิปทุกคลิปที่เราดูสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาและชอบไปดูคลิป ดูให้จบแล้วก็แชร์ทุกคลิปมาค่ะตามที่เขาบอก อันนี้เปิดการมองเห็นให้กับเจ้าของคลิปนะคะ ไม่ได้เปิดการมองเห็นให้กับตัวเราเอง ทำความเข้าใจใหม่นะ รู้อย่างนี้แล้วไปเลือกเอาเอง ไปตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะเน้นเปิดการมองเห็นให้ตัวเราเอง หรือเน้นเปิดการมองเห็นให้กับเพื่อนนะคะ เลือกเองไปตัดสินใจเอาเอง เราจะได้ไปถูกว่าวันๆเนี่ยจะต้องไปดูคลิปแล้วก็ไปแชร์ของคนอื่นแชร์ออกไปแชร์ออกไปอย่างเงี้ย เราต้องดูด้วยว่าเราแชร์ถูกต้องหรือไม่แชร์ไม่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่กับช่องธีร์แดนอีสาน ขอบคุณมากค่ะ โชคดีทุกคนและสำเร็จทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ